หลายๆคนเคยฟังเพลงนี้แล้ว เอามาร้องใหม่ ให้มันสนุกกว่าเดิมครับ คุ้นหรือเปล่า ช่วยกันร้องดัง ใจเรามันชักได้ยังไงมันลอยลอยไปอยู่กับเธอ ใจเรามันชักได้ยังไง ถ้าทางจะเอาไม่อยู่น่ากลัวจะดูไม่สื่อหัวใจเก่าๆถูกเธอยึดไปเมื่อวานนี้หัวใจก็สนเหมือนเด็กไม่ทันได้ใบขับขี่ควบคุมอย่างดีก็อย่างนี้ก็ยังหลุดหายไป ใจเราจะชักได้ยังไงลอยลอยไป ให้ใจกลับมาเหมือนเก่าก็ยังลูกลูกกล่าวให้มันกลับมาก็ไม่รู้มันจะมาไหมถ้าเธอไม่ยอมให้กลับหรือมันกลับมาไม่ได้ก็คงต้องยอมอยู่ตรงไหนให้มันอยู่แล้วฝาก อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การถ้าอย่างนั้นคงต้องว่าให้เธอเลี้ยง ไปเลยไปเลยไปจะคอยดูแลไปเลยไปใจงอแงตามเธอแก่แล้วก็เลยตามใจเอาไปเลยไปไปเลยไปไปเลยไปจะคอยดูแลไปเลยไปใจงอแงตามเธอแจเราก็เลยต้องตามใจเลยเพราะผมว่าตามสุภาษิตเขาบอกเลยว่าใครนั่งลงอาจถูกดูห้ามถูกอาบห้ามไฟไม่มีควันแต่อยู่แค่นั้นไม่อาจห้ามดวงใจอยากเลยต้องปล่อยให้มันหมุนทุกเข้ารุกกับฉันมันจะตักรักไม่มีคมดาบแต่ใจมาฝากเนี่ยไม่ใช่แต่ไม่มีรับประกันหนุดหงิดยุ่งงัดเราคิดถึงเธอทุกวัน จะบอกเนี่ยจะรอทุกวันคิดมันคิดสั้นอยากให้เรามารักกันต้องมีสักทางออกของใครไม่เคยหลอกทุกทีไม่กลิ้งกรอกรักแล้วรักเลยนะจะบอกให้ พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันฝากเธอให้ดู ให้อยู่กับเธอแล้วกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นคงต้องวางให้เธอเลี้ยง ฝากเธอเลี้ยงดู ให้อยู่กับเธอแล้วกัน อยู่กับฉัน คงไม่อ่านสันนั้นคงจะวานให้เธอเลี้ยง เพราะว่าเราเหนื่อยยังไม่ได้เต้นเลยไม่เหนื่อยหรอก ก็เพลงที่จบไปตะกี้นะครับมีชื่อเพลงว่าฝากเลี้ยง หลายๆคนเคยฟังไปแล้วผมได้เอามาอีกเวอร์ชันหนึ่งมาร้องให้ฟัง ไอดอลของผมก็อย่างที่บอกไปพี่เจเจตรินวัฒนศิลป์นั่นเอง ล่าสุดมีโอกาสได้ไปดูคอนเสิร์ตพี่เข้ามา มีใครได้ไปดูบ้างครับ สนุกไหม ผมบอกว่าผมมันมาก และอยากดูอีกมากชอบตอนพี่เขากระโดดสลิงออกมา อย่างนี้เลยนั่งอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยแบบกระแทกหน้าแล้ว หมายถึงพี่เจตอนเขากระโดดออกมาไงครับเหมือนตัวเขาแบบจะพุ่งใส่หน้าอะไรประมาณนี้ โอเคครับครับแฟนคลับฝั่งนี้ได้ เราจะได้จัดโซนถูกนะครับว่าจะเล่นกับแฟนคลับฝั่งไหนยังไงบ้าง แฟนคลับพี่ Natthew นะครับแฟนคลับ Kacha เป็นอย่างนี้แหละ พอ อ่ะแฟนคลับ Natthew บอกไม่เป็นไรเพราะเป็นเหมือนกัน